วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้มีโอกาสเข้าร่วมงานประเพณีกินข้าวใหม่และตลาดร้อยใจชนเผ่าภาคเหนือซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28-29 พฤศจิกายน 2563 ณ พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยในงานได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
วันนี้มาในงานของ
นายจุติไกรฤกษ์
กลุ่ม
เป็นประธานในพิธีเปิด
10 ชาติพันธุ์ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น
งานประเพณีกินข้าวใหม่เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชนเผ่า
ได้ดูแลอยู่ และได้เห็น
เป็นการเรียงร้อยดวงใจเฉลิมฉลองผลผลิตและอาหารของลูกหลานไหว้บรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของแต่ละชนเผ่าตามความเชื่อของแต่ละศาสนาที่นับถือ
วัฒนธรรม
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชนเผ่าในประเทศไทยทั้ง 10 ชนเผ่า ผ่านกิจกรรมกินข้าวใหม่เป็นการบอกเล่าเรื่องราววิถีแห่งข้าวและความสำคัญของประเพณีกินข้าวใหม่ของชนเผ่า เป็นภาพความงดงามของวิถีวัฒนธรรมที่ส่งต่อมาอย่างยาวนาน ข้าวใหม่ชีวิตใหม่เป็นความงดงามของชนเผ่าที่สะท้อนชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติและสรรพสิ่งมีชีวิตผ่านความเชื่อผ่านอาหารที่ไม่อาจแยกจากกันได้และแบบฉบับการดำรงชีวิต New Normal อย่างงดงามยั่งยืนโดยมีพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงเป็นตัวแทนการทำพิธีกรรมกินข้าวใหม่ในครั้งนี้
แล้วก็วันนี้ ชาติพันธุ์ก็ได้มาทำพิธี ขอบคุณฟ้า ขอบคุณดิน แล้วก็อยากจะให้ขอบคุณระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่ทรงงานหนักแล้วก็สร้างโอกาส สร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มชาติพันธุ์
และกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจมากมายทั้งกิจกรรมของชนเผ่าการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดแต่งกายชนเผ่ากิจกรรมคู่ขนานตลอดงานอาทิเช่นการสาธิตการหุงข้าวใหม่และตำข้าวปุ๊กชนเผ่าการชิมอาหารชมวิถีช็อปผลผลิตทางการเกษตรอาหารและสินค้าหัตถกรรมชนเผ่าจากบนดอยสู่ในเมืองและกิจกรรมของหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจำนวน 16 แห่งและสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 เชียงใหม่ที่นำผลงานกิจกรรมมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ดีๆร่วมกัน เป็นภาพแห่งความผูกพัน ความสุข ความทรงจำ ที่สะท้อนความรัก ความปรารถนาดีที่พวกเรามีให้กัน ทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ที่ต่างมุ่งมั่น สร้างความมั่นคง ผ่านการขับเคลื่อนการพัฒนาคนและสังคม เพื่อความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนต่อไป